สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่พี้เป็นตอนเช้าอยู่เด้อค่ะ ทางยุโรป แดดออก พันแดดบด แต่ว่าเป็นอากาศดีค่ะ Coffee shop up. <laughs> Schrikken voor mij. <laughs> Dat kan, ja. Wil je nog koffie of later? Even wachten, oké. ถามแฟนว่าเอากาแฟอยู่บ่ เพิ่นว่ารอสักหน่อย เพิ่นว่า <laughs> อ่านหนังสือพิมพ์ค่ะ แล้วก็กินกาแฟ กินอาหารเช้า แล้ว แล้วก็เอ็ดกับข้าวไปกินอยู่เรือเนาะค่ะเนาะ ไปเรือค่ะ ไปอีก 2 มื้อเนาะค่ะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จั่งนะพากันหยุด เพราะว่าเพิ่นปิดถนน ถนนข้ามฟากเนี่ยค่ะ ที่น่ะไปหาฝั่งอันทางเหนือ อยู่ทางใต้แม่นบ่ค่ะ ไปทางเรือมันอยู่ทางเหนือ มันก็บ่ไกล แต่ว่ามันต้องได้อ้อม ก็เลยนะหยุดกันเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้ก็เป็นอันวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันศุกร์ ก็ได้ 2 มื้อพอดี เอ้ย ตุ๊กตาไปขัดอันเสื้อน้ำมันอันน้ำไม้อันไม้สักอันนะคะ ที่เพิ่นอันบุนำเรือ ข้างทางบนเนาะค่ะเนาะ ข้างบนตามฝาตามแต่ที่ตาเอ้ยบ่ได้ทำ แต่ว่าอันบางส่วนก็ ทำก็ไปใส่อย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ มันก็ทันสมัยขึ้น แต่ว่าอันที่ว่ามันนั้น มันเป็นของเก่าก็บำรุง ดำรงไว้ค่ะ เพราะว่ามันก็ดูดี สภาพมันยังเพอร์เฟกต์หมดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปเอาลงน้ำมันหมดมื้อเด้อค่ะ เอื้อยค่ะนะ ยังบ่แล้ว เหลืออยู่อันสองห้องนอนกับทางเดิน มื้อนี้น่ะไปกับมื้ออื่นก็มีแต่เอื้อยเอ็ดผู้เดียวดอกค่ะ เพราะว่าแฟนเอื้อยเพิ่นอยู่นำห้องเครื่อง อันนี้ก็ยังบ่แล้วค่ะ เพราะต้องได้สั่งอุปกรณ์อีก ก็เลยนะกินกาแฟกินข้าวเช้าแล้วก็นะออกกันอีก เมื่อวานนี้มันทำงาน เพื่อนๆ นั้นที่จอดเรือก็มาคุยนำเนาะค่ะเนาะ อยากคุยว่างั้นเถอะปะ เอื้อยเพิ่นอยากทำงาน แต่ก็แฟนเอื้อยก็ออกไปคุยนำมันค่ะ เอื้อยก็คุยนำนิดๆ หน่อยๆ เพราะเอื้อยมือมันเปื้อนน้ำมันอันที่เฮาทาอันไม้สักเนี่ยค่ะ ที่ว่าให้มันลงน้ำมันว่างั้นเถอะปะ เงาวับเลยเด้อค่ะ งาม <coughs> ค่อยทำไปเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็แล้วเองว่างั้นเถอะปะ แล้วประมาณเดือนหน้า กลางเดือนหน้าก็ต้องย้ายเรือไปหม่องท่าเรือใหม่ค่ะ เอาเรือมันขึ้นจากอันน้ำ ขึ้นไปทำอันทาสี ทำนั่นทำนี่ขัดเนาะค่ะ ตกแต่งอันที่เฮายังเอ็ดบ่แล้วซี้นะค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน จนฮอดปีหน้า ก็น่ะไปคุมื้อเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ แต่ว่าดี โชคดีได้ที่มันอยู่เก้อบ้าน มันอยู่ทางใต้คือกัน พอดีได้อันท่าเรือทางนี้เพิ่นเพิ่งมาบอก ก็โชคดีค่ะ บ่ได้ไปไกลว่างั้นเถอะปะ กาแฟหมดแล้วค่ะ ก็คือเพื่อนๆ มีแต่ความสุข สดชื่นกันทุกบ้าน แล้วก็โชคดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ